สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ นะ เนื่องในวันคริสต์มาส ก็ชิงแชมป์โลกหญิง GCC เลย Lost Spirit Shaman เจอกับซูซานสไตล์ วันนี้อยู่กันในศึก เอ่อ GCC Merry Extreme นะ นี่ เขามีแต่ Merry Christmas ใช่ไหม อันนี้ Merry Extreme อะ <laughs> มา แมตช์นี้ Extreme Rule Match ด้วย ตามชื่อศึกเลย ออกมาก่อนครับ เดบิวต์แมตช์แรกเลยครับ นี่ Lost Spirit Shaman เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลย คือไม่ใช่อะไรครับ ตอนแรกว่าจะสร้างตัวละครเองนะ แต่เอาไปเอามาครับ เขาเรียกว่า
Let's not forget the title is on the line here tonight.
ไม่มี เวลา
How can I forget?
พอ
I've been looking forward to this match for a long time.
โหลดเอาละกัน เพราะว่าช่วงหลังนี่ แอดฟาร์ม
She has guaranteed victory tonight.
แต้ม ยับเลย
A very confident challenger, no doubt about it.
เวลา ที่ จะเอาไปทำอย่างอื่นนี่ก็น้อยนะฮะ โหลดเอาละกัน เออ ก็ดูดีนะครับ นี่ จะได้เลย เดี๋ยวมาดูตอนปั้มครับ จะสะเดาขนาดไหน
Gentlemen, pay respects to your double champion.
เล็บเรืองแสงด้วย
I already am.
Well, double your respects then.
เจอกับแชมป์ตัวตึงครับ double แชมป์เลย แชมป์ GCC โลก <laughs> แชมป์โลก GCC หญิง แล้วก็แชมป์ ที บี ดี อ่า ซูซานสไตล์ครับ ตึงครับภาคนี้ ว่าง่ายๆ
You cannot deny the dominance she's showing the women's division, holding both of these titles.
คือมิสจีอ่ะ ชนะ นางไม่ได้เลย
Which just makes her even more of a moving target, Saxton.
ภาคนี้เหมือนเป็น ภาคของนางครับ ตอนแรกว่าจะเอามิสจีมาเจออีกรอบ แต่อืมเอาคนใหม่บ้าง เขาเรียกเปลี่ยนรสชาติ เดี๋ยวมิสจีค่อยว่ากันใหม่
She really has a firm grip on the whole women's roster, and she's showing no signs of relenting.
นี่ โอ้ โห โคตรใช้ไรชิงแชมป์โลกหญิง GCC ย้ำอีกรอบ ผู้ท้าชิง Lost Spirit ชาแมน ไม่รู้ว่าเขาสร้างอิงจากตัวละครอะไรหรือเปล่านะ แอดไม่รู้จักเลย โหลดมามั่ว นี่เจ้าของแชมป์ครับ
He is the T B D champion,
ซูซานสไตล์ หน้าเข่งขรึม
The champion has no intention on tonight being their final night with the title.
มาขอเดือดเดือดอะ รับวันคริสต์มาส เกือบไม่ได้ทำละคลิปนี้ มัวแต่ฟาร์มแต้มครับ ภาคนี้นี่เล่นโหมด My Faction แบบเยอะมาก มามาพักสมองบ้าง <laughs> ดูแมตช์
This is arguably the biggest challenge the champ has faced yet.
ลุย เลย แทงเขาครับ เปิดก่อนครับ
You can feel it.
ซูซาน
Absolutely.
We could easily see the title change hands here tonight.
แล้วก็ ตอกด้วยส้น เท้า อุ้ย
Or we could see a champion do whatever it takes to prevent such a thing from happening, gentlemen.
เอา สปริงมา ขวางลำตัว กดเลย
And shoulders are down. Two count, and the title's still up for grabs.
อือยัง โอ้ย
No celebrations yet.
เปิดก่อนได้เปรียบปะเนี่ย อย่างที่ บอกแมตช์นี้ Extreme Rule
Taking this to the floor. Perhaps looking for some kind of equalizer here.
ใช้อะไรก็ได้ครับ ขวาอีแตกครับ โอ้ โหย
Oh boy, she's got La Chancla.
ไม่ได้ใช้ครับ
Business just picked up.
จิกมาแทงเข่า
Gosh, terminating knee smash.
แม่หนีก่อน เด็กใหม่ครับ
Climbs back inside.
เพิ่งโหลดมาสดๆ มาได้เวลาสดแล้วเวียง
Placed into the corner.
ทำไร โอ้ โหจับ
Ooh, face first into the turnbuckle.
เอาขาหนีบแล้วเอาหัวอัด turnbuckle เส้นสองนะ แล้วก็โดอีแตะมา
An agile escape.
ไม่ได้ใช้สักที
And she dodged that one nicely.
จิกหัวมาครับซูซาน เสียบเข้าล็อกแล้วก็ทำเป็น โอ้โห จี ที เอส นะ กดเลย
Goes into the pin. No, a kick out.
คือชื่อ
Not time to expect victory yet.
ท่าตอนปรับตัวเนี่ย มันชื่อท่า จี ที เอส จริงๆนะ แต่มันเป็นแบบ
And in a match with no rules, what good even is a strategy?
ไม่ใช่แบบ ซี เอ็มพัง
Yeah, it's good to throw strategy right out the window here.
แทงเข่าไปแล้ว
I'll never argue against the game plan, but part of the Extreme Rules environment means going with the flow and adapting.
ช่วงนี้ก็เสียงไม่ ค่อยดี แหบเหลือเกิน
Know where you want things to go.
พยายามจะพากให้ดี ที่สุดแล้วกัน
Accept that you'll have to adjust course.
ทำไรครับจูบจูบ
This is too far. And the champ is feeling the effects of that cheap shot.
เดี๋ยวติด เลทโอ้โห
Great awareness as she proves to be too quick.
นี่มาจูบ ฉันยายบ้านี่ จับ
Uh-oh.
back suplex เลย
Belly to back suplex.
แม่ฉันไม่ใช่ไม้ป่าเดียวกัน
Able to evade.
นี่ตบเลยครับโอ้ย เอาไม่เป็นไรครับ อู้พ่นน้ำเขียว
Dreaded miss.
ไม่ใช่น้ำฟ้า โอ้โหเต็มหน้าเลยอะ
No count out as she takes this fight to the floor.
หลับเลยอะซูซาน
Of all things up in the ring, an apple could be the most random.
อ่า หิวค่ะไปลื้อแอปเปิลนะจ๊ะ
All right, she's back in, ready to go.
อืมไม่ได้ใช้อีแตะ
Ooh, these are dangerous attacks on their own, but now the damage is exponentially multiplying.
โดน แยบ โอ้ยเมา เมาขี้ฟัน
There is nothing but malintent behind each of these attacks.
โดนตืบ โดนเด็กใหม่ตืบ โอ้ ยโอ้ย
And you never want to count a competitor out, but there seems to be no signs of defense right now.
อื ม ยับ แล้ว
And it is clear the mission now is to destroy and incapacitate.
อืม สวนครับมาเอาทุ่มทิ้งอื
Each competitor showing they've done their homework.
ม เริ่มเดือด เจอกันครั้งแรกก็เดือดเลย มากระโดด
Oh, watch this.
โอ้โห
Oh, man. That is reckless abandon being shown.
ท่าเด็ดครับ
And paying off as well.
อืมท่าอะไรวะ
She's got the whole W W E Universe rallying behind her.
Whipper in the Wind หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เซิง
Oh, dear. Taking a page out of the Michael Cole playbook.
มาทำ twerk ครับ เด้าเด้า
A twerk and a moonsault.
ติดเลทจังเว้ย คลิปนี้
And she still fails to extend any resistance here.
<laughs> แม่ มีทั้งจู มีทั้งเด้า
Yeah, the faults in her game plan are being laid bare. She's in the ring now.
ไปโดอีแตะมาค่ะ ไปหวดซูซานนะ ไม่ได้ใช้สักทีครับอีแตะ
Taking it to the floor. What's she gonna do?
เอามาใส่เถอะ
Right to the kidney. Golly.
เอาอีกจ้าเสียบ ใส่ จี ที เอส แบบประยุกต์เออ
Right to the face.
เพิ่งคิด
That knee is a lethal weapon.
ได้ สดๆเลย
Bad place to be for the challenger.
แบบ ประยุกต์นะ ถ้าแบบ original นี่
Yeah, the physical price of the Extreme Rules stipulation is really starting to show now.
ต้องแบกแบบซี เอ็ม พัง นะโอเค มาเรียกเสียงคนดูค่ะ เด็กใหม่ เอาศอกจ้า
She is just desperately trying to fight out of it.
ซูซาน เด็กใหม่เยอะแล้ว มา ขึ้นไป คือแมตช์นี้จะจบลงก็ต่อเมื่อจับล็อกให้ยอมแพ้หรือจับกดนะ ต้องทำบนเวทีด้วย ข้างล่างไม่นับ อุ้ย เอาอีแต่จกปาก
Gentlemen, you had a feeling this was gonna happen.
ใครมา
You had a feeling she was gonna show up here tonight.
โอ้ โหย เดี๋ยว ตัว My Faction เลยเฮ้ย
Here she is, and here we go.
เพิ่งปลดล็อกมาครับ เอา อื
She turns it right around with a counter.
ม เกือบโดนลิฟทายครับ บล็อกได้จ้า ดู ใส่
Knee.
But champions need to finish the job.
เป็น เอ่อซูซานช็อตนะคล้ายๆ trick shot แหละเออ
And she gets herself out of a precarious position.
มาเจ็บตัวครับ
Blow after blow, hit after hit, somehow these women just keep going.
<laughs> เอาจ้า เป็นทีของ อ่าชาแมน
Their drive, their will to keep fighting can't
เรียกชาแมนแล้วกัน ชื่อยาวมาก
be extinguished.
ตีใครครับ ตียุงนะตบยุง
Oh, yeah, she is really getting fired up.
<laughs> โอ้ย กลิ่นดีจังเลยจ้า
Evading offense.
Ooh.
เอาเอาคืนนะ เอาอีแตะ
Everyone is on their feet in this building.
ตำปาก โอ้ย
Absolutely showing the respect for all the shoulders down, championship on the line.
เค็ม กดเลย เสียแชมป์ไหมเนี่ย อู้ยัง
Ah, close call makes the champ nervous.
นะ ลีอาไปไหนแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ
I'm shocked that she kicked out.
You and I both, Byron.
<laughs> มาโดน ตีน
Counter into a jawbreaker.
เฮ้ย เอาโดดถีบเลยครับนี่
Flowing through the air. For the win to retain the championship.
หนอพลิกโกด หูหน้าเคิมมาก <laughs> อู้ยัง
Retains. No. Challenger kicks out. How is the challenger still in this match?
เริ่มเซงจ้ะซูซาน
Oh, and she got out of there.
ยังไงต่อโอ้ทำอะไรทำอะไร
Pays off. Wait, wait, is she?
อุ้ย
Yep, looking for the submission.
อะไรครับ เฮ้ยท่านี้คุ้นๆโอ้ยเดี๋ยว
Outward presentation of power there. He's trying to break the grip, and she gets out.
อู้จะ จบวิญญาณ เลย ไม่ได้หรอก เอาซูซานจ้าจับเสียบใส่
Kicked right in the gut.
นี่แน
And look at all things with a ripcord flatline.
่ ซูซานช็อตเฮ้ย
Another one bites the dust for the champ.
ซูซานอะไรไม่รู้
Two! Still in this, the title hangs in the balance.
งู ยางครับ แม่
And look at the disbelief on the face of the champion.
<laughs> เมื่อกี้เอาไอ้ซูซานช็อต คือท่าวิ่งแทง
They both know what's at stake.
เข่า
Neither competitor is gonna lose easy here.
เมื่อกี้ซูซาน อะไรวะคิดไม่ทันครับ
Big maneuver executed perfectly, but still was not enough.
<laughs> คือส่วนใหญ่ แอดเล่นแต่
The W W E Universe know these superstars are.
My Faction ไง ไม่ได้เตรียมไว้เลย
Pumping the adrenaline they so desperately need right now.
มาเติบ
Avoiding contact.
เอาเจ้าซาเปียโดน เข่าสวน
Series of reversals. Seeing an answer for every move attempted.
เออเฮ้ยเจอกันครั้ง แรกเจอกันโอ้พ่นอีกแล้วจ้า เอารอบนี้บูเตะด้วยครับ ใส่ไข่ครับรอบนี้
Oh, yeah, she is really showing her confidence.
หิวจังเยย ตืบ
She saw it coming.
เอาวิ่งมาจะซาเปียแม่ ไม่ได้จ้า โดนจับเวียง เอาละรอจังหวะ ได้ยัง
Oh, effective body blow.
อืมล้วงท้อง เจอกันครั้งแรกนี่ก็ใส่แบบนัวๆอืมลาเหลียด
The arm trap.
Down with a lariat.
กิ่งหนีก่อนชาแมน โอ้ยถ้าจบดีๆนะคู่นี้ดีดีจัดเลย เอาทุบทุบนมจ้าโอ้ย
Buckle up, this is gonna hurt.
โหดร้ายมาก นมยิงเล็กๆอยู่
Endless blows.
<laughs> โอ้ยแตกหมด
Taking this outside.
ลื้อ ของครับซูซานอุ้ยเป็นโอ้โหสันไอ
This could be good. Really?
ไม่ใช่สนิเกอร์
Who is keeping a jumbo-sized Slim Jim under the ring?
เรียกว่าอะไร สลิมจิมเออ
I don't know, but it looks like it could be a whole week's worth of protein.
<laughs> แม่ จะเปลี่ยนส ปอนเซอร์ซะละ ไม่ใช่สปอนเซอร์แอดนะ สปอนเซอร์ WWE มาจะเป็นโอ้โห side slam ครับ
What do they have planned here? For delivering a Uranage.
ซูซาน slam เออ
Right in the mouth.
จ้วงหน้าหน่อย จะเป็นซานต้าหรือเป็น
The suspense this crowd is feeling is palpable.
เอลหรือ เป็น เรน เดีย เอาสักอย่าง
They are waiting with bated breath for what's to come next.
อีชา แมน <laughs> แม่ขึ้นไปเลย
She throws her back in.
โอ้โหเจ็บดัง
You can sense what her intentions are here.
เอาละครับจะประเด็จศึกครับซูซาน ได้เปล่า ว้าวจ้า
Scouted.
ชาแมนครับจับไปโขก turnbuckle
Uh-oh. Wrist lock.
ทำท่าอะไร จ้า
Wrist lock.
น
Chop to the midsection all the way up and
ี่ ขอโชว์หน่อย สปริงมัด dropkick เต็มเต็มโอ้โหเต็มปาก
rainbow drop kick. That was amazing.
เต็มคำ
The champ's eyes look glazed over.
เอาวิ่งมาโอ้โหสวนด้วยซูซานช็อตครับ
The title's going nowhere.
ยังไงเอา โกซิย่าโอ้โหยืนอื่น
Cover by the cover.
เรียบร้อยครับโอ้โหแมตช์นี้ มันชิหายเลย เออดีดีดี
Here is your winner,
เด็กใหม่ก็ทำให้ประทับใจได้ครับ ส่วนเด็กเก่าก็โคตรเก๋าเลย
Champion,
ป้องกันแชมป์ได้ ครองแชมป์โลกหญิง GCC ต่อไปครับซูซานสไตล์ สงสัยต้องสร้าง
This match
ไอเซรีนา
And they ought to be very proud of passing that test.
สร้าง ผีดิบมา จกคอซะละ ถ้าอยากจะกระชากแชมป์จากเธอนะ ตอนนี้นางปราบสองคนแล้วครับที่เป็นเด็กปั้น โคตรโหด แมตช์นี้ครับ ห้า ดาวสิ รออะไรอะ Greatest of All Time ครับ ส่งท้ายวันคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสี่ เลย เออ สุดยอดครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย